กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเป็นคิวรีวิวตัวละครน้อง CC ไม่รู้อ่านถูกอ่ะนะ CC Qiqi อะไรสักอย่างหนึ่งครับ เป็นน้องโลลิซอมบี้นั่นเองครับ ข้อมูลพื้นฐานของน้องเขานะครับ น้องเขาจะเป็นนักดาบนะครับ ฟันรัวมากครับดู 1 2 3 4 5 6 7โอ้โหฟัน 7 ฮิตนะครับ แต่จริงๆมันคำนวณ damage แค่ 5 ฮิตนะครับ เพราะว่ามีบางจังหวะของน้องเขาเนี่ยจะฟัน 2 ครั้งนะครับลองดูไหม1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมครับ ส่วนการชาร์จโจมตีก็จะเหมือนนักดาบทั่วไปครับแบบนี้ เห็นไหมคล้ายๆกันครับ แต่น้องเขาจะมีการควงตัวด้วยเท่ไม่หยอกเท่ไม่หยอก ส่วน skill เขาจะเป็นแบบนี้ครับ เรียกวิญญาณน้ำแข็งมาพร้อมกับฮิวนะครับ และระหว่างนี้นะครับวิญญาณน้ำแข็งจะคอยโจมตีศัตรูด้วยนะ เป็นโจมตีเป็นน้ำแข็งเห็นไหมครับ แล้วก็ระหว่างนี้ถ้าเกิดน้องเขาโจมตีจะเด้งเลือดให้กับทั้งทีมด้วยนะครับ อันนี้จะคล้ายๆของบาบาร่าเห็นไหม แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าวิญญาณน้ำแข็งเนี่ยค่อนข้างดีครับ จะมาช่วยโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งด้วยนะครับสำหรับ skill ulti ของน้องเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดน้ำแข็งแล้วก็ตีสัญลักษณ์ไว้ครับ ใครที่มีสัญลักษณ์นี้ขึ้นนะครับ เวลาเราไปโจมตีเนี่ยจะเด้งเลือดด้วยเห็นไหมครับ เด้งเลือดด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้องเขานะครับ เปลี่ยนตัวก็ได้ครับ เด้งเลือดเหมือนกันเห็นไหมบาบาร่าก็ได้เลือดเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็คือเป็นสาย heal ที่แท้ true จริง ๆ ครับผม ส่วนเรื่องการ combo นะครับก็ยากนิดนึงอ่ะเนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ย skill เขาเนี่ยจะมีท่าน้ำแข็งแค่ไอตัววิญญาณเนี่ยแหละครับที่จะออกมาคอยโจมตีให้ติดน้ำแข็งเป็นระยะระยะ ระหว่างนี้เราจะเอาสายไฟมาละลายก็ได้นะ แต่เราต้องเปลี่ยนตัวเล่นไงเนี่ยคู่กับน้องเคลไปเด็เห็นไหมระหว่างที่น้ำแข็งตวัดไปเนี่ยแล้วก็ยิงไฟใส่ต่ออะไรแบบนี้ครับ combo ยากไปนิดนึงเพราะว่า cooldown ค่อนข้างนานเหมือนกันครับประมาณ 30 วิอ่ะไอท่าวิญญาณน้ำแข็งเนี่ยมันก็เลยจะ combo กับชาวบ้านเขายากนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดู skill passive บ้างครับที่ขั้น1นะครับง่ายๆครับถ้าเกิดว่าน้องเขากดใช้ skill อะตราบใดที่ยังมีไอวิญญาณล่องลอยอยู่รอบๆตัวเนี่ยจะทำให้ตัวละครที่ต่อสู้อยู่ในขณะนั้นเนี่ยได้โบนัสถูกรักษาเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 8 วินั่นเองนะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งครับขั้น 4 ใช่ไหมตอนเลเวล 70 นะครับเขาบอกว่าเวลาน้องเขาโจมตีหรือว่าชาร์จโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยมีโอกาส 50% ที่จะติดตราสัญลักษณ์เนี่ยเหมือนกับตอนใช้ skill ulti ครับจำได้ไหมถ้าเกิดโดนตีตราที่ศัตรูเนี่ยเวลาใครก็ตามไปตีใส่ตัวนั้นเนี่ยจะได้รับผลฮิวนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันจะมีผลทั้งหมด 6 วิแต่ว่ามันจะเกิดได้ทุกๆ 30 วินาทีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันสุดท้ายนะครับอันนี้เหมือนกับน้องเคลเลยนะน้องเคลหรือน้องคลีแต่ว่าจะเป็นการหาของแค่เฉพาะในโซนภูมิภาคหลี่เย่หรือว่าเมืองหินเท่านั้นนะครับมันจะปรากฏเป็นรูปมือเลยนะครับ อันนี้ครับเผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับจะเป็นรูปมือแบบนี้เลยแถวนั้นจะมีของแบบของเฉพาะถิ่นน่ะเกิดให้เราเก็บนะครับก็ตามไปเก็บได้เลยนะฮะ ทีนี้มาดูกลุ่มดาวกันบ้างดีกว่านะครับ กลุ่มดาวอันแรกเลยครับผมเขาบอกว่าเมื่อ Hero of Frost นะครับเผื่อใครจะไม่ได้ไอ้วิญญาณธาตุน้ำแข็งนั่นแหละ ไปโจมตีใส่ศัตรูที่โดนสัญลักษณ์ไว้พูดง่ายๆคือต้องเป็นการ combo กันระหว่าง skill ulti กับ skill ปกตินะครับ ถ้าเกิดไอ้วิญญาณน้ำแข็งเนี่ยไปโจมตีโดนสัญลักษณ์นะครับ จะได้รับฟื้นฟูพลังงานให้แก่น้องเขา 2 หน่วย ไม่มีบอกด้วยนะครับว่ามันจะเต็มโควต้าเท่าไหร่ แสดงว่ายิ่งไอ้น้ำแข็งของเราเราไปตีโดนตัวที่ติดตราสัญลักษณ์ไว้แล้วก็จะยิ่งเพิ่มพลังงานให้กับน้องเขามากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเขาบอกว่าเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำแข็ง ความเสียหายการโจมตีและชาร์จโจมตีของน้องเขาจะเพิ่มขึ้น 15%นะครับ ยิ่งทำให้น้องเขาแรงขึ้นไปอีก ส่วนอันนี้แค่เพิ่มเลเวล skill ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ อันต่อไปครับเป้าหมายที่ถูก skill ulti นะครับก็คือติดตาสัญลักษณ์ไว้นะครับ เขาบอกว่าจะลดพลังโจมตีของตัวนั้นด้วย 20%นะครับ โอ้ดีมากๆเลยอันนี้ ส่วนกลุ่มดาวเลเวล 5 ก็เป็นแค่เพิ่มเลเวล skill เฉยๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สำหรับที่กลุ่มดาวเลเวล 6 นะครับ อันนี้เป็น skill ชุบชีวิตนั่นแหละครับ แต่เงื่อนไขในการเกิดคือต้องให้น้องเขากดใช้ skill ulti ครับ แล้วตัวละครในทีมที่เราตายอ่ะ มันจะเด้งฟื้นเลือดขึ้นมาครับ แล้วก็ทำให้ HP เนี่ยอยู่ที่ 50%นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะใช้ได้ทุกๆ 15 นาทีนั่นเองครับ ก็เงื่อนไขจะแตกต่างกับบาบาร่าไง บาบาร่านี่คือจะต้องเป็นตัวที่ออกไปสู้ใช่ไหม แล้วตัวนั้นมันตายนั่นแหละก็ถึงจะชุบชีวิตขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอาวุธกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับอาวุธนะครับผมก็แนะนำเล่มนี้เลย เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเวลากดใช้ skill ulti แล้วเนี่ย ก็คือควรบู๊ใช่ไหมถ้าเกิดบู๊เนี่ยจะได้รับผล buff ต่างๆ มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นดาบ Skyward 5ดาวเนี่ยใช้ได้เลย เพราะว่า Skyward เนี่ยเมื่อเราใช้ท่าไม้ตายนะครับจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างละ 10%นะครับและพลังโจมตีปกติกับชาร์จโจมตีเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20%เพราะฉะนั้นจะได้รับผลไปเต็มๆเลยหลังจากที่น้องเขากดใช้ skill ulti นั่นเอง นะครับแล้วก็ดาบนี้อีกอย่างหนึ่งมันฟื้นฟูพลังงานธาตุเยอะนะทำให้ skill ulti ได้ไวขึ้นด้วยนะครับ ส่วนดาบทางเลือกพวก 4 ดาวเหรอจริงๆผมว่ามันก็ใช้ได้หลายเล่มนะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับดาบ craft prototype นะอันเนี้ยก็คือเวลาเราโจมตีเนี่ยไม่ว่าจะโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีมันจะไปเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันให้กับเรานะครับซึ่งมันจะซ้อนทับได้สูงสุด 4 ขั้น ก็ยิ่งสู้ยิ่งเก่งว่างั้นเถอะยิ่งสู้ยิ่งเก่งนะครับหาง่ายด้วยเพราะว่ามัน craft ได้นะครับ เอ๊ะมันก็ไม่ง่ายนี่หว่าบางทีไปสู้บอสมันก็ไม่ drop มานะขอถอนคำพูดแล้วกัน <laughs> ส่วนดาบเล่มอื่นๆที่ผมมีนะครับอันนี้ Sacrificial นะครับ Sacrificial นี่ก็คือเป็นไอเทมที่เวลาเราใช้ skill แล้วเนี่ยมันจะ reset ตัวของ skill ธาตุ ซึ่ง skill ธาตุของน้องเขาเนี่ยก็ถือว่านานใช่ไหมครับเพราะเราคำนวณมาแล้วว่ามันต้องรอถึง 15 วิอ่ะถึงจะใช้อีกไอ skill นั้นอ่ะได้ใหม่ถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่มีดาบสายโจมตีอ่ะและมีดาบเนี้ยอยากใช้ skill บ่อยๆก็ลองเอามาใช้ดูได้นะใช้ดูได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีดาบอื่นใช้ดาบอื่นเถอะ ส่วนดาบเล่มต่อไปครับเป็นดาบดนตรีนะครับ อันนี้คือยิ่งเราโจมตีมันจะสะสมโน้ตใช่ไหมเมื่อครบ 5 โน้ตเนี่ยมันจะระเบิดสร้างความเสียหาย 200%นะครับ คือยิ่งตีก็จะมี damage มาเสริมให้เป็นระยะระยะ และดาบเล่มนี้เป็นดาบสายโจมตีที่แท้ true ด้วย เพราะว่า option รองเป็นเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนดาบอื่นๆที่ผมมีอย่างเช่นดาบอันเนี้ยเขาบอกว่าจะต้อง โจมตีใส่ศัตรูที่ติดธาตุไฟหรือว่าธาตุไฟฟ้ามันจะแรงขึ้นนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะนะถ้าไม่ combo ธาตุใครก็ไม่ได้ใช้หรอก แล้วก็ดาบอีกเล่มหนึ่งที่ผมมี อันนี้ก็คือเวลาโจมตีติด critical ก็จะมีโอกาสสร้างไอ้พลังงานธาตุใช่ไหมครับทำให้ฟื้นฟูพลังงานธาตุเร็วขึ้นไปอีก อันนี้ก็ลองดูกันละกัน ส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็น4ดาวผมก็ชอบอันนี้แหละที่สุดแหละ ชอบอันนี้ที่สุดนะครับ ส่วน 3 ดาวเหรอที่ผมชอบก็คืออันนี้ครับ เพราะว่าหลังจากใช้ ulti แล้วเนี่ย มันจะทำให้พลังโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับ 24%ก็ไม่ขี้เหร่นะสำหรับ 3 ดาวอ่ะถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นดาบระเบิดอ่ะคล้ายๆกระบองอ่ะตีตีไปอ่ะแล้วมันก็จะระเบิดความเสียหาย 400%นะครับ ก็เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ทุกๆ 11 วินาทีครับ อันนี้ก็ของสายดาบมือเดียวจะเป็นแบบนี้ครับ ก็โอเคใช้ได้ และเป็นดาบที่สายโจมตีด้วย เพราะว่า option รองออกมาเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนดาบอื่นๆก็เฉยๆแล้วอะผมไม่ค่อยชอบแล้วอะอ๋อมีอันนี้อีกอันนึง อันนี้คือเป็นดาบสายโจมตีเหมือนกันครับ ถ้าเกิดโจมตีตัวที่มันติดธาตุน้ำกับน้ำแข็งอ่ะ ก็จะทำให้ความแรงเพิ่มขึ้น 24%ด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ แต่ส่วนตัวถ้าเกิดเป็น 3 ดาวเนี่ยชอบ 2 เล่มนี้ครับ สำหรับ Artifact นะครับ ผมจะแนะนำแค่ 2 สายนะครับ ก็คือสาย DPS กับสาย Full Heal เป็นสาย Full Heal นะครับสำหรับสาย DPS นะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยชอบเซต Gladiator Finale ที่สุดแล้ว เหตุผลเพราะว่าใส่ 2 อันเนี่ยบวกพลังโจมตี 18%ใส่ 4 อันเนี่ยทำให้โจมตีปกติแรงขึ้น 35%สำหรับคนที่ใช้ดาบดาบใหญ่แล้วก็หอก มันเหมาะกับน้องเขามาก เพราะน้องเขาไม่ค่อยได้ใช้ skill ใช่ไหมคือ cooldown มันนานอ่ะกว่าจะใช้ได้แต่ละที แล้วก็หวังผลอะไรมากไม่ค่อยได้ เราจะหวังผลเรื่องของการ heal เป็นหลัก ซึ่งอยากจะ heal เด้งรัวๆๆก็เกิดจากการที่น้องเขาต้องไปโจมตีปกติ หรือว่าชาร์จโจมตีนั่นเอง ก็เลยชอบ 4 อันนี้เป็นพิเศษนะครับ ไปดูเลยแล้วกันว่าแต่ละเซตเนี่ยไม่ใช่แต่ละเซตขอโทษ แต่ละส่วนเนี่ยผมใส่อะไรบ้างนะครับ อ่ะมาดูส่วนดอกไม้นะครับ ก็พยายามจะหาไอ้ส่วน option รองเนี่ยเป็นแบบอัตรา cri ความแรง cri แล้วก็พวกบวกโจมตีทั้งหมดอ่ะผมจะหาไอ้3-4 อันเนี้ยเป็นหลักนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะ boost พลังโจมตีนั่นเองเล่นสาย DPS อะไรแบบนี้ ส่วนขนนกก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า option หลักเนี่ยมันไม่มีทางเลือกใช่ไหมมันจะเป็นพลังโจมตีเสมอ ส่วนนาฬิกาทรายครับก็ไปบวกพลังโจมตีนะครับ อันนี้คือ option หลักนะ ส่วนถ้วยนะครับผมก็ใส่ที่บวกความเสียหายกายภาพครับเหตุผลก็บอกไปแล้วเราไม่ได้หวังผลเรื่องของ skill ที่เป็นท่าน้ำแข็งอ่ะเราออกมาโจมตีกายภาพเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็เลยใส่ของที่มันบวกกายภาพนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดบางคนอยากจะไปหวังไอ้วิญญาณน้ำแข็งที่มันโจมตีตลอดอ่ะก็ไปใส่ไอ้พวกน้ำแข็งก็ได้แต่ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าเราโจมตีกายภาพมากกว่าที่จะหวังผลของไอ้ตัว skill วิญญาณน้ำแข็งเราอ่ะก็แนะนำว่าเป็นกายภาพจะดีกว่านะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับส่วนตัวผมชอบ cri ไงก็จะใส่อัตรา cri ไปด้วยให้มัน cri บ่อยๆสะใจดีนะครับ ส่วนเซตทางเลือกนะครับของสายโจมตีนะครับก็เนื่องจากถ้าเป็นตัวนี้ต้องเล่นมาไกลหน่อยใช่ไหมมันถึงจะหาได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาเล่นไม่นานเนี่ยมันมีเซตอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการโจมตีนะครับเอาที่หาไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนี่ครับ Berserker Berserker นี่หาได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับจะเพิ่มอัตรา cri นะครับ 12% นะครับใส่แค่2อันพอแล้วนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ครับ Resolution of Sojourner วันนี้พูดผิดเยอะเนาะ ก็จะไปเพิ่มพลังโจมตี 18% ถ้าใส่ 2 อันนี้มันก็จะเหมือนกับเซต Gladiator Finale นั่นแหละ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือ Martial Artist นะครับ Martial Artist เนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายการโจมตี และก็การชาร์จโจมตี 15% นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ 4 อันเนี่ยมันจะไปบวกความเสียหายของการโจมตีปกติ และการชาร์จโจมตีเพิ่มอีก 25% รวมกันเป็น 40% นะก็ทำให้โจมตีแรงขึ้นไปอีก แต่ว่าน้องเขาเนี่ย skill ของเขา cooldown นานถูกไหมครับ คือ 30 วิเราจะกดได้ครั้งหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดึงศักยภาพของไอตัวเซต4 อันของ Martial Artist ไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับ ช่วงแรก Artifact เราน้อยก็ใส่ตามยถากรรม <laughs> ใช้คำนี้ก็แล้วกัน ใส่ไปตามยถากรรมมีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะครับ อันนี้คือพูดถึงสายโจมตีนะฮะ ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับก็คือสาย heal ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำนะ ก็คือเนื่องจากน้องเขาเนี่ยจะ heal แรงขึ้นด้วยจากการโจมตีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นสาย DPS ไปเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะ heal แรงจริงๆ เราก็ต้องมาเล่นเซต Maiden นะครับ เซต Maiden ก็คือจะเป็นเซตการรักษานั่นแหละ แล้วก็ option ทั้ง 5 ส่วนเนี่ย ก็แนะนำว่าให้หาเหมือนกับตัวของ DPS นะครับ ก็คือถ้าเป็นส่วนแรกเนี่ย ก็พยายามหาแนะนำไอ option รองเนี่ยเป็นพวกโจมตีพวก cri อะไรพวกนั้นแหละนะครับ แล้วก็ option หลักมันเป็นพลังชีวิตอันนี้เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ขนนกก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว option หลักเป็นโจมตี ส่วนนาฬิกาทรายเนี่ยอันนี้ก็หา Attack ได้ก็หานะครับ เพราะว่ามันจะได้ heal แรงขึ้นด้วยจาก Attack ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวของถ้วยนะครับ ถ้วยอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ จะไปเอาบวกน้ำแข็งหรือว่าจะเอาแบบอย่างอื่นนะกายภาพก็ได้นะ เพราะว่า น้องเขาเนี่ยเวลาเราใช้ skill เสร็จแล้วเนี่ยเราออกมาโจมตีเป็นกายภาพไงถูกไหมเพราะนั้นก็ใส่ไปพวกบวกกายภาพก็ได้ที่ถ้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมันจะมีหลาย option นะครับ ก็คือเป็นตัวโบนัสฟื้นฟูก็ได้ถ้าเกิดอยากจะได้ฟื้นฟูนะครับ หรือจะเป็นโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเอา critical ก็ได้ ก็คือมีหลาย option มากนะครับสำหรับตัวของมงกุฎนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับน้อง CC ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นโลลิสายฮิลที่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับเอามาเป็นเพื่อนเล่นกับน้องเคล <laughs> น่ารักไปอีกแบบนะครับทำไมโลลินี่ชอบมา5ดาวทั้งนั้นเลยยกเว้นน้องแมวดิโอนานะที่เป็น4ดาวนะครับก็โอเคแหละสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ